คุณไม่เคยทำผิดอะไรเลยเหรอในชีวิตอะเราไม่ใช่หมาที่ต้องเห่าอะค่ะคุณไม่ต้องให้ใครเอาตะกร้อมาครอบปากถึงจะหยุดพูดอะอืมเราไม่พูดเรื่องคนอื่นเนาะไม่มีประโยชน์ที่จะพูดเรื่องคนอื่นพูดเรื่องตัวเองค่ะพูดเรื่องว่าจะพัฒนาตัวเองอย่างไรไม่ชอบฟังคนวิจารณ์อะไรใครนะคะมันแบบไม่โอเคอะคือคุณวิจารณ์ชีวิตตัวเองไหมอะ คุณต้องฝึกมองบวกอย่าฟังคำคน อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะคนแพ้เท่านั้นแหละที่จะยอมแพ้ไปเวลาเจออะไร The future isn't written not yet อนาคตมันยังไม่ได้ถูกเขียนเอาไว้อะค่ะเราเขียนมันตั้งแต่วันนี้เมื่อวานเป็นอดีตไปแล้วค่ะ Yesterday is history tomorrow is a mystery พรุ่งนี้ไม่มีใครรู้หรอกอะไรจะเกิดขึ้น ก็ทำอะไรดีๆไปเคยเห็นไหมน้ำค่ะคุณลองไปทดสอบดูนะว่าจริงไหมลองเอาแก้วน้ำค่ะมา แล้วก็เติมน้ำขุ่นๆสีดำๆไปให้เต็มค่ะ สักพักค่ะ ก็หาอะไรมาลองนะเออให้มันแบบน้ำมันโฟลว์ได้แล้วก็ เติมน้ำใสๆเข้าไปเยอะๆเยอะๆค่ะในแก้วนั้นที่มีน้ำขุ่นๆนะคะสุดท้ายคุณคิดว่าเป็นไง น้ำก็กลายเป็นใสน้ำดำๆนั้นหายไปหมดเลยเพราะเราค่อยๆเติมน้ำใสๆไปเหมือนกันคนเราทำอะไรไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งค่ะ คุณต้องมีจุดยืนอะไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง มีคนบอกค่ะว่า ทำดีแล้วโดนด่าดีกว่าไม่ทำ แล้วมัวแต่นั่งด่าคน เราก็เลือกทำดีเราจะโดนด่าบ้างก็คงไม่เป็นไรดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอะค่ะ จุดยืนสำคัญมากว่าคุณจะเลือก คล้อยตามไปกับลมปากของคนที่มันแบบพูดไปเรื่อยอะคนที่ไม่ชอบโฟกัสชีวิตตัวเองอะค่ะเขาชอบไปโฟกัสชีวิตคนอื่นไงเวลาพูดอะไรแย่ๆถึงคนอื่นว่ามันไม่ดีแบบนั้นแบบนี้อะค่ะปากของคุณเป็นยังไงอะเคยเห็นหมาเห่าปะคะ ทำตัวเป็นเหมือนแบบ วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเพื่อใช่ไหมคะก็กลับมาค่ะมาดูชีวิตตัวเองกัลยาณมิตรก็คือต้องเป็นบัณฑิตนะคะบัณฑิตก็คือคนที่มีความรู้ไม่ใช่คนที่มีแต่ความข้อคิดเห็นคุณเข้าใจข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นปะ ข้อเท็จจริงคือคนที่มีผลลัพธ์ด้านนั้นๆน่ะแล้วเขาไม่ท้อไม่ถอยเขาทำอย่างต่อเนื่อง ข้อคิดเห็นคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี้ยค่ะคุณเชื่ออะไรอะข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น อยากให้ชีวิตถูกหลีดถูกนำไปด้วยข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นไงมันก็เลือกได้เสมอแหละ ถ้ามีสติและปัญญามากพอก็จะเลือกได้เสมอค่ะ คุณต้องมีความคิดบวก คุณถึงจะมี relationship ที่ดีกับผู้อื่นได้ ใจของคุณถ้าบริสุทธิ์ จิตเตนะนิยติโลโกค่ะ โลกหมุนไปตามจิต จิตคุณดีงาม โลกรอบตัวคุณก็ดีงาม จิตคุณคิดชั่วค่ะ คุณคิดลบกับคนอื่น โลกคุณก็จะแบบหม่นหมอง น่ากังวล มันแย่ โอ้ยคนนี้ก็แย่ คนนี้ก็เจอแบบนี้ คนนี้ก็เจอแบบนั้น อะไรก็แย่ไปหมด เพราะว่าจิตคุณมันแย่ จิตคุณมันขุ่นมัว จิตคุณมันคิดลบ ชีวิตคุณก็เลยลบ รอบตัวคุณก็เลยอึดอัด มันก็เป็นลบไปหมด แต่ถ้าจิตคุณเป็นบวกค่ะ มันเป็นความสบายใจใสเย็น ใครๆก็อยากอยู่ด้วย ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ถ้าคุณคิดบวกไม่คิดลบกับใครค่ะ เนี่ย กดหนึ่งค่ะ กดหนึ่ง ถ้าอยากจะคิดลบ คิดชั่ว วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ก็ทำไปได้เลย กดสองค่ะ ถ้าชอบอะไรที่เป็นบวก พลังงานบวก ชอบอะไรดีๆ ส่งต่อแต่กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ไปมัววิเคราะห์วิจารณ์ ก็กดสองค่ะ คุณกดได้เลย เลือกเลยค่ะ